ตานี้นะครับ ถ้าผมชนะนะ ผมขึ้น1,600แน่นอนครับผมเป็นแบบตาชี้ชะตาของผมเลยอะว่าผมจะขึ้น1,600ได้หรือเปล่านะครับผมแต่ติดนะครับผมเราเจออะไรเท่าไหร่เอ่ยขอเยอะๆหน่อยเถอะตึงๆนั่นแหละ1,426โอ้โหโหดอยู่นะเนี่ยแล้วผมก็ท้อด้วยครับเพื่อนๆเพราะว่าแบบ ผมแบบมีคนติดตามพันหน่อยๆอ่ะพันแบบ1,100กว่านะแต่คนดูผมน้อยมากเลยครับเพื่อนๆบางทีมันก็ท้อนะแต่ไม่เป็นไรครับผมผมจะสู้ผมไม่ถอยครับเพื่อนๆฝากเพื่อนแบบดูผมแล้วติดตามผมด้วยนะครับผมนี่เมสซี่103ที่ มันฮิตในช่วงนี้นะครับผมเพราะมันเพิ่งมาแค่รอบที่2เองนะมาดิไปแล้วแทงหลุดนั่นแหละโอ้โหยังเกินเสาแรกยัดไปเลยโอ้โห ยัดไปเลยโหดเกิน ยิงเสาแรกแบบนี้ใครจะเอาผมลงอ่ะเอาจริงอ๋อนี่ได้ตัดบอลอีกทีนึงส่งมาเมสซี่ส่ง1 2ไป อือไปแล้วครับเพื่อนหมุนเดิมเลยผมยัดเสาแรกเหมือนเดิมเลยนะ ยิงโอ้โห แต่ขาแทบขาดอ่ะดูดิเมื่อกี้ แต่ขาแทบขาดเพื่อนดูดู โอ้โหตอนนี้จัดไป2 เมตรแต่ขาแทบขาด เสาแรกทั้ง2 เมตรเลยนะภาคก่อนๆนะเพแบบภาค2019 2018นะ2020นะ ผมบอกเลยว่าช่วง2018นะ ผมชอบนิโมแวนเนอร์มากเฮ้ย เอาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาเจอกับKAMPON X9 กันเหมือนเดิมนะ วันนี้นะครับผมจะมานี่ challenge ของผมจะเสร็จสิ้นแล้วครับเพื่อนๆตานี้นะครับถ้าผมชนะนะผมขึ้น1,600แน่นอนครับผมเป็นแบบตาชี้ชะตาของผมเลยว่าผมจะขึ้น1,600ได้หรือเปล่านะครับผม ชี้ชะตาจริงๆตาเนี้ยดูดิตอนนี้ผม rank 1,596นะครับ บอกเลยว่าชี้ชะตาจะจัดอะ ถ้าชนะคือแบบการันตี1,600แน่นอนครับผมนอกจากผมจะไปเจอพวก rank แบบ900 1,100เนี่ย <laughs> ไม่ขึ้นแน่นอน จับติดหรือเปล่าจับติดครับผมจับติดครับผมเราเจออะไรเท่าไหร่เอ่ยขอเยอะๆหน่อยเถอะตึงๆนั่นแหละ1,426โอ้โหโหดอยู่นะเนี่ย ตึงนะครับเพื่อนๆ1,426นะ นี่ครับผมมากับแผนเดิมนะแผนหน้า2ผมนะครับผมแผน4312นะเพื่อนๆ เดี๋ยว ประมาณแบบ จบคลิปนี้ไปหนึ่งเอ้ยเพื่อนครับดูทีมเขาดิทีมเขาก็โหดนะเนี่ยโอ้โหจัดอยู่นะกองหน้าเป็นตอนเลยครับผม บอกเลยว่าโหดจัดครับผมเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปประมาณสักคลิป2คลิปนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะแบบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะ รีวิวแผนนี้นะครับผมแผนนี้ที่ผมบอกคือ1,600นะ แล้ว challenge ต่อไปคือ1,700ครับเพื่อนๆถ้าผมไม่แบบไปทำ คอนเทนต์อะไรพิเรนก่อนนะ <laughs> ผมจะขึ้น1,700ให้ได้ครับผม แต่บอกเลยว่าผมต้องทำคอนเทนต์บ้างแล้วแหละแบบอย่างอื่นบ้างเนาะเพราะแบบ เป็นแบบการไต่ rank เพื่อนๆแบบอาจจะเบื่อจำเจอ่ะแล้วผมก็ท้อด้วยครับเพื่อนๆเพราะว่าแบบ ผมแบบมีคนติดตามพันหน่อยๆอ่ะพันแบบ1,100กว่านะแต่คนดูผมน้อยมากเลยครับเพื่อนๆบางทีมันก็ท้อนะแต่ไม่เป็นไรครับผมจะสู้ผมไม่ถอยครับเพื่อนๆฝากเพื่อนแบบดูผมแล้วติดตามผมด้วยนะครับผมเอาดิ เปิดมาก็จัดเลยเพื่อนๆ มาวีล่ามาดิ สวย มาที่คาร์ลอสครับผมคาร์ลอสส่งกลับก่อนใจะเย็นเราต้องแบบเล่นชัวร์ๆครับเพื่อนๆตอนนี้นะเอาชัวร์ๆเลย ส่งง่ายๆบูโน่ มาสวยนั่นแหละโอ้โหอะไรวะส่งไม่ไปเลยอะ มาดิเพื่อนมาดิเจอเมสซี่ผมนี่เมสซี่103ที่ มันฮิตในช่วงนี้นะครับผมเพราะมันเพิ่งมาแค่รอบที่2เองนะมาดิไปแล้วแทงหลุดนั่นแหละโอ้โหยังเกินเสาแรกยัดไปเลยโอ้โห ยัดไปเลยโหดเกิน ยิงเสาแรกแบบนี้ใครจะเอาผมลงอ่ะเอาจริง เสาแรกเนี่ยคือแบบเป็นขี้อ่ะ โอ้โหตอนนี้ยังแรงอ่ะเป็นไงอ่ะดู skill ผมใน skill ในการกดยิงผมมาแบบ ไม่อยากจะพูดอะครับทุกคน มันโหดเกินเหตุอะดูดิไปแล้วไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้ว ไปแล้วแล้วก็ยิงโอ้โหจนเสาอะไรวะ แม่งเอ้ยเกือบดีว่ะเกือบดีเกือบดีเกือบดีครับเพื่อนๆเกือบดีนะ ไปต่อโอ้โหโดนเขาสวนครับผมแต่สวนได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมมาวิล่าล็อบสันล็อบสันออกข้างมาโรนโดโดพิกส่งออกข้างให้คาร์ลอสครับคาร์ลอสเปิดจากริมเส้นไปตอนนี้ได้มงไหมโอ้โหไม่ได้มงครับผม นี่นะ ดีเดียวมาวีล่าเอาหน่อยวีล่าเจอวีล่าว่ะล็อบสันติดเมสซี่เปล่าเข้าขวาติดโอ้โหติดเมสซี่ครับผมติดบล็อกนะ เอาเลยแทงหนึ่ง ฝากก่อนฝากก่อนแล้วโอ้โหไม่ฝากว่ะเพื่อน เองนอนี่ได้ตัดบอลอีกทีนึงส่งมาเมสซี่ส่งหนึ่ง สอง ไป อือไปแล้วครับเพื่อนเหมือนเดิมเลยผมยัดเสาแรกเหมือนเดิมเลยนะ ยิงโอ้โห แต่ขาแทบขาดอ่ะดูดิเมื่อกี้ แต่ขาแทบขาดเลยเพื่อนดูดู โอ้โหตอนนี้จัดไป2 เมตรแต่ขาแทบขาด เสาแรกทั้ง2 เมตรเลยนะโหดเกินว่าบางทีอ่ะ โอ้โหมันโหดเกินไปแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ โหดเกินครับเพื่อนๆตอนนี้แบบ2 เมตรอ่ะ โหดจัด บอกเลย คาร์ลอสเขาจี้มาแล้วจี้มาจี้มาโอ้โหคาร์ลอสมาเดียวว่ะ นี่ครับผมก็นำ2-0เลยนะแต่เกมนี้มันจัด คาร์ลอสพลิกมาเอ้ยไม่เอาบอลสักทีเพื่อนรัก เอาสวยเอาหน่อยเอาหน่อยสวยอะ อะไรวะเนี่ย บอลเมื่อกี้คูคิกมั่วตัวไปหมดครับผม มั่วตัวเด่งไปหมดนะ บอกเลยว่าอย่าพลาดครับเพื่อนๆพลาดทีโดนผมสวนหายอยู่นะเพราะว่าแผนหน้า2สวนโหดด้วย จริงๆแบบแผนอะไรก็สวนโหดเหมือนกันนะเพื่อนอ้าวแล้วได้แทงว่ะได้โยนก็ได้โยนไป ปูโย เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยตอนนี้เป็นใจว่ะตอนนี้บอลมันเป็นใจว่ะเพื่อนรัก โคตรดีอะเพื่อนตอนนี้บอลมันเป็นใจนะ มาดิมากลางเปล่าพี่ดักกลางนะน้องมาดิครับผมขาเราได้บอลว่ะแทงกลางมา หนึ่ง ส่งหูติวีล่าวีล่าเจอวีล่าครับผม อะไรวะเนี่ยวีล่าเจอวีล่า ส่งมาตอเลสอะไรจับบอลไม่ดีอ่ะน้องรัก ส่งหนึ่ง เบิ้ลสองแทง ปันแบบนี้แหละโอ้โหสไตล์เนี่ยยัดเสาแรกเหมือนเดิมเสาแรกเหมือนเดิมโอ้โห อะไรวะเนี่ยยิงเป็นตอนนี้เป็นดาวยิงสูงสุดครับเพื่อนเมื่อกี้ยิงโคตรสูง สูงไปไหนก็ไม่รู้นะสูงปี๊ดเลยอ่ะ มองหน่อยมองหน่อย ไม่มองเลยวะ ปุโยส่ง นั่นแหละส่งครับผม หนึ่ง โอ้โหได้วะได้อยู่ได้อยู่ สองนั่นแหละบูโน่ครับบูโน่จี้ไปริมเส้นแล้วก็เปิดคอเข้ามานะโอ้โห fake shot สวยอยู่นะ เมื่อกี้ผมมาคิดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมคิดมั่วซั่วไปหมดนะ คิดจะเปิดคอร์สหรือว่าจะส่งดี นี่ครับมันก็จบครึ่งแรกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ตอนนี้ผมแบบอัดเสาแรกสองลูกเพื่อนโคตรสวยครับผม เพื่อนครับ เพื่อนเห็นแบบช่องผมไหมแบบบางคลิปมันคนดูน้อยมากเลยอ่ะฝากเพื่อนดูคลิปผมกันบ่อยๆนะครับผม หรือเพื่อนๆอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนแบบลองบอกกันมาได้นะ เดี๋ยวผมไปทำให้นะครับผม ผมสงสัยแบบไม่มีคนดูเพราะแบบ มันแบบคอนเทนต์ไม่สนุกขนาดนั้นแหละแล้วแบบผมพูดไม่ดีนะมั้งไม่รู้อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แบบอยากให้ผมแก้ไหนแบบปรับตรงไหนก็บอกผมได้นะครับเพื่อนๆนะ มาดิเหมือนเดิมแล้วเข้ามาในเกมครับเพื่อนๆ เฮ้ยเบคแฮมอย่าแตะขวา ยิงโอ้โหยิงติดบล็อกผมนะ เป็นไงล่ะ บล็อกผมก็โหดเกินดูดิ โหดจัดอะตึงโคตร ผมว่าตึงโคตรเลยเอ้าเสียบใครวะดีโกได้ไปแล้วคาร์ลอสผมจี้ไปคาร์ลอสจี้ไปจี้ไปส่งหน่อยเว้ยบีบมาแล้วเอามาดิ fake shot พลิกนั่นแหละโอ้โหทันโอ้โหไม่ได้หนึ่งสองแทง โอ้คาร์ลอสจะวิ่งทันไหมเนี่ย คาร์ลอสเจอคาร์ลอสว่ะ คาร์ลอสเจอคาร์ลอสว่ะโหตัวมันเหมือนกันเยอะเดินไปบางทีอะ ไม่ได้ส่งให้เบคแฮมเบคแฮมมาชาวี่ครับผมชาวี่เอาไงชาวี่จี้มาจี้มาไม่รู้ส่งให้ใครครับผมจี้มาส่งไปแล้วแทงมาให้แวนเนอร์ครับดิโมโดนผมสบายไว้น้องส่ง หนึ่งนั่นแหละลองเบิร์นเว้ยเบิ้ลตัวหลังครับผมแนะนำเบิ้ลตัวหลังนะฮะเบิ้ลข้างเราต้องแบบ เน้นแบบจังหวะแบบที่แบบตัวเขาว่างๆนะเพื่อนๆนะ เอ้ยอะไรเนี่ยส่งหน่อยข้างๆสวยคาร์ลอสฝาก ติดอีกแก มาแล้วว่ะโมซาร่าว่ะ โมซาร่าโมซาร่าอะไรวะเนี่ย นี่ไงพลิกส่งสวย หนึ่ง ใจเย็นๆหนึ่งปึ๊บ สวยส่งครับตามสไตล์ นั่นแหละ ตามสไตล์แทงโอ้โห ต้องหลุดแล้วแหละมันต้องหลุดแล้วแหละ ไม่หลุดครับเพื่อนเสียดายมากเลยอะ เอาเว้ยบูเอ้ยไอ้นั่นเว้ย เทนอเล็กซานเดอร์ไม่ได้นะเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ย มาดีแวนเนอร์เหรอดีโมเหรอเอ้ยดีโมยิงเปล่า ยิงเปล่าดีโมโอ้โหยิงไม่ดีครับเพื่อนดิ ยิงไม่ดีนะถ้ายิงดีๆผมว่าผมอาจจะหายได้นะครับผม เพื่อนครับเพื่อนจำได้ปะ สมัยเปภาคกันก่อนนะเปสนะภาคกันก่อนนะแบบภาค2019 2018นะ2020นะ ผมบอกเลยว่าช่วง2018นะ ผมชอบดิโมแวนเนอร์มากเอ้ยเอาอีกแล้วมาอีกแล้วผมโอ้โห เราไม่น่าพูดแบบเลื่อยเปื่อยเลยดูดิจังหวะนี้ส่งปุ๊บ ส่งตัวนี้แล้วผมมาพลิกแทงอย่างสวยอ่ะตอนเล็กจับไป3เมตรแฮตทริกแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหแม่งแบบ the best ว่ะตอนเล็กผมอ่ะ the best จริงเพื่อนครับเรามาคุยกันต่อครับผม นี่นะตอนแบบภาคก่อนๆนะภาคแบบพวก ภาค10 2018 2019เนี่ยผมบอกเลยว่าดิโมแวนเนอร์เป็นตัวบอลดำนะครับผมแล้วโหดมากๆเอาเพื่อนๆเอาอีกแล้วเอามาอีกแล้วเสาแรกจัดหน่อยเว้ยมันจะเสาแรกเหมือนตอเลสซะหน่อย ถ้าเสาแรกเหมือนตอเลสนะหลุดแบบนี้ก็เรียบร้อยหรือเปล่าครับผม ไม่ได้นะขอทีนึงขอทีนึงขอทีนึงได้เว้ยเดี๋ยวนะครับสวย ขอหน่อยขอหน่อยขอบอลหน่อยโอ้โหไม่ได้บอลแล้วครับผมเพื่อนเรามาคุยกันต่อดีกว่านี่ครับดิโมเมโนแบบ สองแบบภาค2018 2019นะโคตรโหดแล้วผมชอบมากเลยผมแบบเอายืนคู่กับคริสเตียนอีเร็กเซนไม่ใช่มั่วแล้ว เอ้ยแทงแล้วหลุดเพื่อนเมสซี่ dribbling shot เลยเว้ยโอ้โหไม่ติด dribbling shot ครับผมเมสซี่ยิงธรรมดาเลยอะยิงแบบสวยนะเพื่อนๆดิยิงแรงด้วยครับเมสซี่เวอร์ชัน103นะครับผมจะบอก trick ในการเล่นให้นะ เป็นตัวที่ยิงแรงมากๆเน้นแบบยิงทำธรรมดาเลยครับเพื่อนๆยิงปั่นก็ดีนะแต่ถ้าปั่นผมแนะนำเป็นปั่นด้านขวาปั่นข้างขวาดีกว่าครับผมพอเมสซี่ปั่นข้างขวาแบบ เข้าเกือบ100%อ่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูเพื่อนๆบอกเลย เมสซี่แนะนำนะครับผมนี่ครับเรามาคุยเรื่องเดโมเนอร์ต่อ นี่ครับเพื่อนๆแต่ก่อนนะที่ผมเล่น PES นะผมเล่นตั้งแต่2018ผมชอบแวนเนอร์มากๆเพราะแวนเนอร์เป็นตัวที่ยิงคมวิ่งเร็วแบบครบเครื่องอ่ะ วิ่งเร็วยิงคมนะแล้วผมก็จะเอาแบบมายืนซ้าย ปีกซ้ายจะเป็นในนั่น ใครวะ อินซินเย่ของนาโปลีหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับผมน่าใช่แหละผมชอบมากเลยแบบเพราะว่ามีความเร็วแล้วยิงแรงครับเพื่อนๆโอ้ยเนย์มาโหเนย์มาเกือบจัดนะเดี๋ยวผมขอมาเล่าเรื่องนิดนึงนะเพื่อนๆนะเพราะตอนนี้มันชิลเนาะถ้าไม่ชิลผมจะไม่เล่าเรื่องเลย เพราะแบบ2018 2019นะผมชอบมากเลยดิโมเนอร์อินซินเย่นะแบบเอาไว้แบบ1-2แทงเลยนะโอ้โหเป็นหลุดครับเพื่อนๆเพราะว่าแบบช่วงนั้นนะครับยังไม่ค่อยมีคนเก่งๆเยอะมากนะ แล้วผมแบบเป็นช่วงแบบเปิดเอาดิฮาแลนด์ยิงหน่อยเว้ยโอ้โหฮาแลนด์ลงมาเป็น super sub แล้วก็จัดเลยครับเพื่อนๆดิ สวยจัดเลยอ่ะ สุดจัดจริงๆเมื่อกี้โอ้โห5-0ครับเพื่อนๆ ตานี้ครับเป็นตาที่แบบขึ้นมัน6ได้แบบชิลมากๆนะ แต่แบบเขาอาจจะแบบฟอร์มตกหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับผมแต่เวลานี้มันชิลแปลกๆนะนี่ครับก็จบด้วยสกอร์ที่5-0นะครับเพื่อนๆนะ แบบเจ๋งแจ๋วอะ บอกเลยเจ๋งแจ๋วจริงๆนี่ครับผมโอ้โห สุดมันครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูกันว่าแบบใครเป็น Man of the Match นะครับผม เดี๋ยวเรามาเล่าต่อเพื่อนเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อยังไม่จบครับผมยังไม่จบนี่ครับตอนนี้จับไป3ลูกเห็นป่ะยิงแสกหน้าประตู2ลูกอ่ะโคตรสวยอ่ะ มันสวยเกินไปแบบนี้ นี่ครับผมก็ขึ้นมานะเพื่อนขึ้นมากี่แต้มวะ ขึ้นมา7แต้มนะครับผมโอ้โหเยอะนะเพื่อนนะ นี่ครับบอกเลยว่าขึ้นมา7แต้มแล้วแบบ ขึ้นมา6แล้วครับผมเป็นไงอะ challenge ผมก็แบบจบเรียบร้อยแล้วแต่ต่อไปแบบ challenge ขึ้นมาขึ้น1,700ครับเพื่อนๆแต่แบบขอเอา challenge ออกไปก่อนเพราะว่าผมจะทำคอนเทนต์ครับผมจะได้ทำคอนเทนต์สักทีนะเดี๋ยวแบบมันจำเจเดี๋ยวเพื่อนเบื่อเนาะใช่ปะเราก็จะได้เปลี่ยนบ้างนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อแบบดูดิจริงๆแบบผมก็ไม่ค่อยมีคนดูแล้วอะมีคนติดตามตั้ง1,000 กว่าคนนะ แต่คนดูแบบบางคลิปคลิปล่าสุดเนี่ยไม่ถึง100ผมโคตรเศร้าเลย แต่ไม่เป็นไรครับผมท้อจริงๆผมท้อมากๆเพื่อนๆผมเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านจุดนี้มาครับผมแต่ผมอยู่จุดนี้อยู่ตอนนี้ <laughs> ท้ออยู่แต่ผมคิดว่าผมจะไม่ถอยแน่นอนครับผม นะเพื่อนครับเรามาเล่าต่อดีกว่าแบบ ใครที่แบบเป็นรุ่นแบบเก่าๆแบบเล่นแบบตั้งนานแล้วจะรู้เว้ยว่าแบบแต่ก่อนอะ แต่ละตัวแม่งค่าพลังแม่งจะน้อยมากอะแล้วแบบเราจะชอบเอาตัวแบบเป็นบอลดำแบบค่าพลังเยอะอะไปยืน แบบตำแหน่งที่อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งของมันเว้ยแต่เราแบบอยากได้ค่าพลังเยอะไง แล้วแต่ก่อนนะ แบบเราสุ่มแบบเป็นแบบบอล เอ้ยติดอ่างมันน่ะ บอลเลื่อนครับเพื่อนๆบอลเลื่อนนะแล้วเราแบบกดสุ่มเอานะถ้ามีเสียงสายฟ้านะแบบผมกรี๊ดอะ เพื่อนๆหลายๆคนแบบรุ่นเก่าคงรู้ครับผม กรี๊ดอะนะกรี๊ดแบบกรี๊ดจริงๆอะสายฟ้านะสายฟ้าก็จะเป็นพวกตัวโหดครับเพื่อนๆอย่างโมฮัมเหม็ดซาร่าช่วงนั้นโมฮัมเหม็ดซาร่าก็เกิดแล้วโมซาร่าเนย์มาร์เมสซี่โด แล้วก็ใครว่าป็อกบาก็โหดนะป็อกบาก็โหด แวนเนอร์ผมก็ไม่รู้นะว่าแบบใช่สายฟ้าหรือเปล่าแต่ผมตอนผมได้มาผมว่าแบบอุ้ยแม่งภูมิใจว่ะแม่งแบบเจ๋งแม่งเก่งจริงอ่ะอันเนี้ยแล้วแต่ก่อนมันมีฟีเจอร์มาใช่ไหมเพื่อนฟีเจอร์ใช่ไหมฟีเจอร์มาปุ๊บก็จะมีแบบค่าพลังไม่ค่อยเยอะมากครับผมค่าพลังแบบ94 95นะน่าจะตันประมาณนี้นะแต่พวกท้ายๆภาคก็จะมาแบบเยอะๆเหมือนแบบตอนภาคพวกนี้แหละ นะครับผมก็จะมาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็แบบ ทีมผมก็จะแบบมีตัวแบบ แรชฟอร์ดแต่ก่อนนะจะเป็นแบบตัวง่ายๆเลยตัวแบบบอลทองนั้นเลยครับผมแต่ผมจะนำทัพด้วยแรชฟอร์ดแล้วก็ กรวินที่อยู่ โมนาโกมั้งผมไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้นะทีมมันนะที่เป็นสีแดงๆครับผมชอบมากเลยโกลวินแล้วก็แรชฟอร์ดนะแรชฟอร์ดตอนนั้นยังเป็นบอลทองครับผมแล้วก็บอลทองผมเป็นตัวหนึ่งคือเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับที่เป็นเด็กปั้นของลิเวอร์พูลตอนแรกๆนะ ช่วงนั้นเลย ผมแบบเอ้ยไม่มีตัวเล่นว่ะแล้วผมแบบมา up level เทนเต็มนะ เต็มครับผมแล้วแบบมันตัน94อ่ะผมแบบเฮ้ย โหแบ็คขวา base player บอลทองมันตัน94มันโหดจังวะแล้วผมก็ใช้มาตลอดครับเพื่อนๆ จนไม่รู้ว่าภาคไหนนะภาค2019หรือ2020นี่แหละที่มันอัพเป็นบอลดำครับเพื่อนๆน่าจะ2020ที่เทนอัพเป็นบอลดำนะแล้วผมก็ยังใช้อยู่เสมอไปครับผมแล้วตอนนี้ก็ใช้กันเกินเซิร์ฟอะบอกให้แล้วแต่ก่อนนะครับเกมมันยังไม่ดังมากครับเพื่อนๆแล้วเราต้องใช้แบบสายฟ้าเล่นอะครั้งหนึ่งจะมีกี่สายฟ้าไม่รู้ผมจำไม่ได้นะแบบลืมมันนานมากครับเพื่อนๆตั้งแต่สมัยผมอยู่ประมาณ มัธยมต้นอยู่เลยอะ ผมก็แบบเห็นเพื่อนเล่นไง เพื่อนเล่นแล้วเพื่อนมาชวนเล่นเป็นเพื่อนสนิทของผมนะมาชวนเล่นเว้ยแต่ตอนนั้นผมแบบเตะบอลอยู่แล้วไงผมก็เป็นแบบเด็กเตะบอลอยู่แล้วผมก็ยิ่งชอบเลยเกมบอล แต่ตอนนั้นเกมมันยัง ไม่ได้บูมเพื่อนๆเกมมันยังไม่ได้บูมเลยนะแบบมีคนเล่นน้อยอ่ะ แล้วช่วงนั้นก็ยังไม่ค่อยมีคนเก่งๆครับผมก็ไม่รู้จักกลุ่มเปซอะไรทั้งนั้นอ่ะ แบบเราเล่นแบบเพื่อความสนุกแบบได้ feel ของเราเนาะ แบบสุ่มได้ตัวนะโอ้โหสายฟ้ามาแบบเราก็กรี๊ดอ่ะแล้วแต่ก่อนก็มีตำนานครับเพื่อนๆมีอย่างแบ็คขวาใครวะ เซเนติแบ็คขวาเซเนติผมเคยมีครับผมแต่รหัสนั้นบินไปแล้วนานแล้วครับผมเซเนตินะแบบสุดยอดผมยกนิ้วให้เลยแล้วก็ ตำนานตัวแรกของผมนะคือแคมเบลครับเพื่อนๆชอบมากสุดยอดเลยแล้วก็เซเนติแบ็คขวาที่ผมแบบโอ้ยเจ๋งว่ะแล้วก็ตัวที่3คือ วีล่าครับเพื่อนๆโอ้โหได้วีล่ามาก็กรี๊ดเหมือนกันนะแบบเอ้ยใครวะไม่รู้จักว่ะ แต่สมมติสุ่มได้วีล่าเอ้า มารู้ที่หลังแม่งโหดชิบหายนี่ครับผมมีเรื่องเล่าแบบตอนก่อนอีกมากมายด้วยแบบเก่าๆอีกมากมายนะ แต่ผมว่ากลัวคลิปนี้มันจะนานไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มาจบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะครับผมแต่ใครอยากให้ผมเล่าอะไรแบบเก่าๆแบบนี้นะครับผมหรือว่าแบบมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเปนบ้างนะครับเพื่อนๆนะสามารถมาบอกผมนะว่าผมเป็นคนชอบเล่าเรื่องนะครับผมแต่ผมอาจจะพูดแบบเร็วไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆแบบอาจจะแบบฟังไม่ค่อยเข้าใจนะก็บอกผมกันได้นะครับผมจะพูดให้ช้าลงนะแต่อันนี้คลิปมันยาวแล้วครับเพื่อนๆถ้าใครอยากให้ผมเล่าอีกหรือว่าอยากให้ผมแบบเล่าประสบการณ์อะไรแบบนะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูแบบคลิปผมจนถึงตอนนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมที่แบบใครดูคลิปผมแบบจนถึงตอนนี้นะ ขอบคุณจริงๆนะครับเพื่อนๆผมขอฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามผมกันด้วยนะครับผมท้อแล้วผมจะไม่ถอยเพื่อนทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆนะอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลย คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเจอกันเว้ยฮู้